วันนี้ช่อง Teddy run พาทุกคนมาดูโรงแรมที่ใหม่ ทันสมัย ราคาน่ารัก และที่สำคัญอยู่ใกล้หาดพัทยา เพียงแค่เดินออกมา 100 เมตร ก็เจอชายหาดพัทยาแบบนี้แล้ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้นำรถยนต์ส่วนตัวมา เพราะสามารถเดินเข้าออกจากโรงแรมออกมาชายหาดได้เลย ที่นี่ก็คือ Mood Hotel Pattaya ห้องพักมีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะครับ ห้องพักใหม่มาก พิกัดตั้งอยู่บนถนนเลียบหาดพัทยา เดินออกมาประมาณ 100 เมตร ก็เจอชายหาดพัทยา และสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายที่นะครับ ใกล้ห้าง ใกล้โรงแรมใหญ่ ใกล้ชายหาดครับ ในส่วนของที่จอดรถจะมีอยู่ 2 จุดนะครับ ที่บริเวณลานจอดรถของโรงแรมด้านหน้า และที่ลานจอดรถหลังฮอลลีวูดนะครับ เอาละ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในตัวโรงแรมกันดีกว่า ก็จะถูกคุมโทนด้วยรูปหน้ายิ้มสีเหลืองนะครับผม คุมโทนน่ารักน่ารัก มีการตกแต่งอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ และที่นี่ก็มีความทันสมัยนะครับผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกอัตโนมัติ เช่น ตู้เต่าบิน ตู้กดน้ำแบบอัตโนมัตินะครับ มีจุดบริการแบบ self-service เป็นตู้ kiosk สำหรับการเช็คอินด้วยตนเองก็ได้นะครับผม ในส่วนของทางเดินเข้าห้องนะครับ ก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามทันสมัยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเรากันดีกว่าสำหรับห้องพักคืนนี้ก็จะเป็นแบบไซส์ S นะครับ เป็นแบบเตียง twin เตียงคู่นะครับ 2 เตียง คุมโทนด้วยสไตล์สีเหลือง สีขาว น่ารักแบบสไตล์มินิมอลนะครับ มีการตกแต่งรูปหน้ายิ้มสีเหลืองเต็มไปหมด เดี๋ยวไล่ไปดูทีละส่วนกันนะครับ ตรงนี้คือเตียงแล้วก็ภาพรวมของตัวห้องนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ จะแยกในส่วนของห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำออกเป็น 2 ห้องด้วยกันนะครับผม อันนี้คือ shower แล้วก็มีอ่างล้างหน้าอยู่บริเวณหน้าห้องนะครับ นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มีมาให้ภายในตัวห้อง นี่คือตู้เซฟนะครับผม บิวอยู่กับผนัง มีการตกแต่งด้วยรูปหน้ายิ้มนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ มีน้ำดื่มเตรียมเอาไว้ให้นะครับผม นี่ก็คือห้องพักของเราในคืนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ระเบียงดีกว่าว่าเราจะเจออะไรนะครับ มองออกไปก็ไม่ได้เห็นตัวตึกทึบๆนะครับผม ก็จะมีวิวของโรงแรมที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ แบบนี้ครับผม และในด้านของการอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้าก็มีบริการรถรับส่งไปที่ลานจอดรถ หรือจะให้ไปส่งที่ห้างแถวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และที่นี่ก็คือ Mood Hotel Pattaya ราคาที่พักก็จะปรับไปตามขนาดไซส์ของห้องนะครับ เริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 700-800 บาทนะครับผม เรียกว่า 1 ใบเทามีทอนนะครับผม สำหรับที่ต่อไปที่ช่อง Teddy Run จะพาไปดูอีก มีที่ไหนนั้นก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ